ญาณที่แปดในญาณที่เจ็ดสิบสามคือนิพพิทาญาณ หรือนิพพิทานุปัสสนาญาณ ปัญญาหยั่งรู้ในความหน่ายของสังขาร โดยมีข้อความที่ท่านแสดงไว้ในอรรถกถาดังต่อไปนี้
ข้อความจากวิสุทธิมรรคแปล ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธินิเทศ นิพพิทานุปัสสนาญาณ พระโยคาวจรนั้น เห็นผองสังขารโดยความเป็นโทษอยู่อย่างนั้น ย่อมเบื่อหน่าย เอื่อมระอา ไม่ยินดีอย่างยิ่งในสังขารอันแตกอยู่ทั่วไป ในภพ กำเนิด คติ วิญญาณฐิติ และสัตตาวาสทั้งปวง เปรียบประดุจสุวรรณราชหงส์ ผู้อภิรมย์อยู่ที่เชิงเขาจิตตกูฏในหิมพานต์ ย่อมไม่นิยมยินดีในบ่อน้ำครำโสโครก ข้างประตูหมู่บ้านคนจัณฑาล ยินดียิ่งนักแต่ในมหาสระทั้งเจ็ดเท่านั้น ฉันใดก็ดี แม้พระโยคีราชหงส์นี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมไม่นิยมยินดีในสังขารอันแตกอยู่ทั่วไป ซึ่งมีโทษอันตนเห็นชัดเจนแล้ว ย่อมยินดีแต่ในอนุปัสสนาเจ็ดเท่านั้น ทั้งนี้ก็เพราะประกอบด้วยความเป็นผู้มีภาวนาเป็นที่ยินดี ด้วยความยินดีในภาวนา อันหนึ่ง เปรียบดังสีหมฤคราช แม้ขังไว้ในกรงทอง ก็มิได้ยินดีในกรงทองนั้น ย่อมยินดีแต่ในป่าหิมพานต์ อันกว้างได้สามพันโยชน์เท่านั้นฉันใด พระโยคีสีหะนี้ก็ฉันนั้น ย่อมไม่นิยมยินดี แม้แต่ในสุคติภพทั้งสาม ย่อมยินดีแต่ในอนุปัสสนาสามเท่านั้น อันหนึ่ง อุปมาดังพญาช้างฉัตรทัน อันเป็นช้างสัพพเสวต เพื่อผ่องสันพาง เป็นช้างสัปตประดิษฐ์ มีอวัยวะจดพื้นดินเจ็ดอย่าง มีฤทธิ์เดินอากาศได้ ย่อมไม่ยินดีอยู่ในถ้ำกลางเมือง ยินดียิ่งนักแต่ในฉัตรสัตทัน และป่าชัดในหิมพานต์เท่านั้นฉันใด พระโยคีวรวารณะนี้ก็ฉันนั้น ย่อมไม่นิยมยินดีในสังขารทั้งปวง ยินดียิ่งแต่ในสันติบทอันตนเห็นแล้ว โดยนัยยะว่าธรรมอันไม่มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมเกษม ดังนี้เป็นต้น เป็นผู้มีใจน้อมไปในสันติบทนั้น ลาดไปในสันติบทนั้น เอียงไปในสันติบทนั้นแล นิพพิทานุปัสสนาญาณจบ
นิพพิทาญาณตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ เป็นปัญญาหยั่งรู้ในความหน่ายในนามรูปที่เรียกว่าในสังขาร อันเนื่องมาจากภยญาณคือปัญญาหยั่งรู้ในความเป็นภัยของนามรูป และอาทีนวญาณคือการเห็นโทษในนามรูป เนื่องจากว่านามรูปไม่ว่าจะเกิดณที่ใดๆก็ตาม จะเกิดในกามภพ รูปภพ และอรูปภพ ทั้งที่เกิดเป็นสัตว์นรก เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นเปรต เป็นอสุรกาย เกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นเทวดาในหกชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง เกิดเป็นพรหมบุคคล ในรูปภพสิบหกชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง หรือเกิดเป็นอรูปภพ ซึ่งเป็นพรหมที่มีแต่นามปฏิสนธิ ในสี่ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งก็ตาม รูปและนามที่เกิดขึ้นนั้นย่อมดับไป ย่อมหมดไปแปรไปเปลี่ยนไป เพราะถูกบีบคั้นและเบียดเบียนด้วยการเกิดดับ ไม่มีรูปใดที่เกิดขึ้นแล้วดับไปเป็นรูปที่เที่ยง คงที่อย่างนั้นตลอดไป ไม่มีนามรูปใดๆเลยที่เกิดขึ้นแล้วไม่ดับไป ย่อมเป็นภัย คือถูกเบียดเบียนบีบคั้นด้วยการเกิดดับนั้น ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อที่นามรูปเกิดขึ้น แม้ขณะนี้เดี๋ยวนี้ก็เป็นเช่นนั้น คือนามรูปเกิดขึ้น ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ ก็ไม่มีนามรูปใดเลยที่เกิดขึ้นแล้วไม่ดับไป ไม่มีนามรูปใดเลยที่อยู่คงที่อย่างเก่าไม่แปรเปลี่ยนไป ไม่มีนามรูปใดที่เกิดดับไปแล้วแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วจะยังคงเป็นอัตตาตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด นี่คือภัยของนามรูปที่เกิดขึ้นและก็ดับ นามรูปที่เกิดขึ้นแล้วไม่มีภัยเป็นไม่มี เมื่อเป็นภัยคือไม่ถึงความสวัสดีอย่างนี้ นามรูปที่จะเป็นสุขย่อมไม่มี เพราะแม้ความสุขที่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเช่นนั้น เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ถูกบีบคั้นเบียดเบียนด้วยการเกิดและการดับนั้น เมื่อนามรูปเกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วว่างเปล่าแล้ว เพราะแปรเปลี่ยนไปจากเดิมเนื่องจากเกิดและดับ นามรูปเหล่านั้นเมื่อไม่มีอยู่แล้ว หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วอย่างนั้นจะเป็นประโยชน์แก่ใครๆ แม้ประโยชน์แก่นามรูปเองก็ไม่มี มีแต่โทษคือเป็นไปกับด้วยทุกข์ ถ้าปัญญาเกิดขึ้นรู้ตามความเป็นจริงว่านามรูปที่เกิดแล้วดับแล้วเป็นโทษอย่างนี้ไม่ได้เป็นคุณแก่ใครๆเลยอย่างนี้ ท่านเรียกว่าอาทีนวานุปัสสนาญาณ คือปัญญาหยั่งรู้ความเป็นโทษของนามรูปหรือความเป็นโทษของสังขาร เมื่อปัญญาอย่างรู้ในความเป็นภัยของนามรูปและเห็นโทษในนามรูปที่เกิดและดับไปแล้วนั้น ก็จะทำให้เกิดความหน่าย เกิดความรา เกิดความไม่ยินดี เกิดความไม่ติดข้อง เกิดความไม่ผูกพัน ในนามรูปที่เคยยินดีพอใจ ที่เคยติดข้องต้องการ ที่เกิดความรักความเสน่หา ซึ่งเป็นอารมณ์ที่น่าปรารถนา ที่เรียกว่าอิทธารมณ์ ยึดมั่นและเห็นผิดว่านามรูปนั้นเป็นของของเรา เป็นเรา เป็นตัวตนของเรา เป็นสิ่งที่เที่ยง เป็นสุข และเป็นอัตตาตัวตน ความหน่ายนี้ท่านเรียกว่านิพพิทาญาณ คือปัญญาเกิดขึ้นหน่ายในนามรูป เป็นความหน่ายที่เกิดขึ้นด้วยความเข้าใจถูกความเห็นถูก คือประกอบไปด้วยปัญญา เป็นสภาพจิตที่เป็นกุศลประกอบไปด้วยความเข้าใจถูกความเห็นถูก ไม่ใช่ความหน่ายที่เกิดขึ้นด้วยความไม่ยินดีความไม่พอใจที่เป็นโทสะ ซึ่งเป็นความไม่ยินดีไม่พอใจในอนิถารมณ์อารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา เนื่องจากไม่เป็นไปตามความต้องการของตัวเอง เนื่องจากไม่เป็นไปตามความปรารถนาความต้องการของโลภะ หรือไม่เป็นไปตามความต้องการของตัณหา เมื่อไม่เป็นไปตามโลภะโทสะก็เกิดขึ้น ความไม่ยินดีความไม่พอใจลักษณะเช่นนั้น เป็นความไม่ยินดีความไม่พอใจเกิดขึ้นจากโทสะเจตสิก อันประกอบไปด้วยโมหะเจตสิก ซึ่งไม่ประกอบไปด้วยปัญญา คือไม่ประกอบไปด้วยความเข้าใจถูกความเห็นถูก เป็นความหน่ายที่เป็นกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาตามที่ได้กล่าวมาแล้ว เนื่องจากเกิดความเข้าใจถูกความเห็นถูก คือรู้เห็นตามความเป็นจริงในนามรูปที่เคยหลงยึดติดว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีพอใจ ทำให้เกิดการยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราเป็นเราตัวตนของเรา เป็นสิ่งที่เที่ยงเป็นสิ่งที่เป็นสุข เป็นไปตามความปรารถนาทุกประการของเรา แม้จะมีทุกข์เกิดขึ้นบ้าง ก็มีความสุข ความน่ายินดี ความน่าพอใจ ความเพลิดเพลินเกิดขึ้น การยึดมั่นถือมั่นที่เกิดขึ้นกับความเห็นผิด เป็นไปกับด้วยโลภะและโทสะ อันมีโมหะเป็นมูลเหตุนี้ เป็นเหตุทำให้นามรูปเกิดขึ้นและก็ดับไป ในภพภูมิที่เกิดแล้วและเกิดแล้วอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ปัญญาที่เห็นความเป็นภัย เห็นความไม่มีประโยชน์ของนามรูป เพราะประกอบไปด้วยทุกข์นี้ เป็นนิพพิทาญาณ เป็นปัญญาที่เกิดขึ้น ไม่มีความยินดีพอใจในนามรูป เป็นปัญญาที่เกิดขึ้นบ่ายหน้าสู่การดับกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้นไป ซึ่งท่านเรียกว่าสันติบท คือทางให้ถึงความดับทุกข์ คือดับอวิชชาให้หมดสิ้นไป เป็นสถานที่ที่ไม่เกิดและไม่ตาย คือไม่เกิดและไม่ดับ ที่เรียกว่าพระนิพพาน เมื่อนิพพิทาญาณเกิดขึ้นนี้ เปรียบเสมือนการเดินทางมาสู่ทางสองแพร่ง ทางหนึ่งเป็นทางที่เป็นไปด้วยกับความทุกข์ความเดือดร้อน เป็นไปกับด้วยภัย เป็นไปกับด้วยโทษ ซึ่งนำไปสู่การเกิดและการตาย เป็นการลุยเพลิงในวัฏฏะอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มีความทุกข์มีความเดือดร้อนเป็นเบื้องหน้า เรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นทางที่มืดมน เป็นทางแห่งอวิชชา เป็นทางแห่งความไม่รู้ ส่วนอีกทางหนึ่งเป็นทางสว่าง คือเป็นทางแห่งปัญญา ดับเหตุแห่งการเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะ คือดับความไม่รู้ หรือดับอวิชชาอันเป็นต้นตอแห่งเหตุทำให้เกิดแก่เจ็บตายเศร้าโศกเสียใจพิไรลำพันธ์ ให้เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง เมื่อนิพพิทาญาณเกิดขึ้น ก็สามารถละคลายความติดข้องในนามรูป ละคลายความยินดีความพอใจ ละคลายในการยึดมั่นถือมั่นในนามรูปว่าเป็นสิ่งที่เที่ยง สิ่งที่เป็นสุข สิ่งที่เป็นอัตตาตัวตน การละคลายจากการยึดติดด้วยอำนาจแห่งตัณหานี้ ไม่ใช่เป็นการนึก ไม่ใช่เป็นการคิด ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ ไม่ได้เกิดขึ้นจากการคิดเอง แต่เกิดมาจากปัญญาเห็นแจ้งในอนุปัสสนาสาม คือประจักษ์แจ้งในความไม่เที่ยงของนามรูป ที่เรียกว่าอนิจจานุปัสสนา และปัญญาเกิดขึ้นจากการเห็นนามรูปด้วยความเป็นทุกข์ คือแปรเปลี่ยนไปจากเดิมทุกๆขณะ เพราะถูกเบียดเบียนบีบคั้นด้วยการเกิดและการดับ ที่เรียกว่าทุกขานุปัสสนา และเกิดขึ้นจากปัญญาเห็นนามรูปด้วยความเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน อันเนื่องมาจากเกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วแปรเปลี่ยนไปแล้วไม่คงที่อย่างเก่านั้น ที่เรียกว่าอนัตตานุปัสสนา อนุปัสสนาสามตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ เป็นเบื้องต้นนำไปสู่อนุปัสสนาอื่นๆ อีกสี่อย่างรวมเป็นอนุปัสสนาเจ็ดด้วยกัน อันได้แก่นิพพิทานุปัสสนา วิราคานุปัสสนา นิโรธานุปัสสนา ปฏินิสักขานุปัสสนา อนิจจานุปัสสนา ปัญญาคำนึงเห็นความไม่เที่ยงของนามรูป เมื่อประจักษ์แจ้งแล้วย่อมละนิจจสัญญา คือเห็นว่านามรูปเป็นของเที่ยงได้ ทุกขานุปัสสนา ปัญญาเกิดขึ้นประจักษ์แจ้งในความเป็นทุกข์ของนามรูป ย่อมละสุขสัญญาคือความสำคัญว่านามรูปเป็นสุขได้ อนัตตานุปัสสนา เมื่อปัญญาประจักษ์แจ้งนามรูปด้วยความเป็นอนัตตา ย่อมละความสำคัญว่าเป็นตัวตนได้ นิพพิทานุปัสสนา ปัญญาประจักษ์แจ้งในนามรูปว่าเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่าย ย่อมละความเพลิดเพลิน ย่อมละความยินดีความพอใจในนามรูปได้ วิราคานุปัสสนา ปัญญาประจักษ์แจ้งในนามรูปว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่ายินดีพอใจ เมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมละราคะคือความยินดีพอใจความติดข้องได้ นิโรธานุปัสสนา ปัญญาหยั่งรู้ในการดับเหตุแห่งทุกข์ คือดับอวิชชา ย่อมละสมุทัยคือเหตุเกิดแห่งทุกข์ ได้แก่อวิชชาและตัณหาได้ ปฏินิสสัคคานุปัสสนา ปัญญาเกิดขึ้นสลัดกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้นไป ย่อมละการยึดมั่นถือมั่นในนามรูปได้ การคลายออกจากความติดข้องในนามรูป หรือการถอนขึ้นจากการยึดติดในนามรูปด้วยความยินดีพอใจ ซึ่งเป็นไปตามอำนาจแห่งตัณหานั้น เมื่ออาทีนวญาณคือปัญญาหยั่งรู้เป็นเหตุให้หน่ายในสังขาร หรือหน่ายในนามรูป เมื่อความหน่ายในนามรูปเกิดขึ้น ก็คลายความกำหนัดที่เรียกว่าวิราคะ เมื่อวิราคะคือคลายความกำหนัดเกิดขึ้น ก็ทำให้หลุดพ้นจากเหตุแห่งทุกข์ คือตัณหา อันมีอวิชชาเป็นเหตุให้หมดสิ้นไปได้ตามลำดับ ซึ่งเป็นทางนำไปสู่ความสงบคือความบริสุทธิ์หมดจด ตามนัยยะที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงไว้ว่า เมื่อเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา เมื่อนั้นย่อมหน่ายในทุกข์ นั่นเป็นทางนำไปสู่ความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสทั้งปวง